หนึ่ง เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ หนูจะพามาดูควายวัวที่บ้านอีกแล้วนะคะอันนี้ภาคสองแล้วนะขอเตือนไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็
ว้าวเฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะ
บ้าบ้าบ้าดู
มาเร็วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายเดี๋ยวก่อนนู่นไปดูตรงนั้นกันก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ
นี่เราต้องยืนไกลๆนะคะ มาเร็วค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ โอเคดูมัน บางครั้งไอ้ตัวเล็กตัวนั้นมันก็ไปกินนมผิดตัวแม่นะคะ
ค่ะ
มันก็กลับ ไปกินนมของพี่มันอืมค่ะพี่มันชื่อว่าจึกเลนะคะอยู่ด้านนู้น
ค่ะงั้นไปดูทางด้านนู้นนะคะ
ได้ค่ะ แต่ไอ้ตัวเล็กตัวนั้นที่ว่ากินนมผิด
ระวังระวังระวังด้วยนะ
น่ะ มันชื่อว่ามะพร้าวอ่อนค่ะมันเป็นตัวผู้หญิง นั่นคือตัวผู้คือตัวผู้ชาย ตั้งให้เป็นจึกเลนะคะ มาเร็วค่ะไปยืนตรงนั้นนะไม่งั้นแม่มันจะมาชนนะคะถ้ามันไปใกล้ เร็วเข้ารีบมาค่ะไม่งั้นอดดู เร็วเข้าค่ะมาทางนี้เลย แตนแตน มันรักแม่เลยนะคะแต่มันก็รักน้องมากกว่า ไม่ไปสนใจสองพี่น้องตรงนั้นเลย โอ้และตัวที่แนะนำไปใน ภาค แรกที่ออกนะคะ สองตัวนั้นมันเป็นพี่น้องกันโอ้แล้วตัวนั้นที่อยู่ ตรงนั้นที่ใหญ่สุดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวปิดคลิปนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ